เย้ขอบคุณประวานค่ะ
ใคร
พี่ตุล
บอกพี่ตุนให้หน่อย
พี่ตุลให้แล้ว
อ๋อไม่บอกพี่ตุนว่า หนูขอสีเทียน
เทียนอะไร
สีเทียนเอา คือมันจะเจอรุ่นอะไรเมื่อกี้อะ
เหรอ
เออสีเทียนอ่ะเอาบอกให้หน่อยบอกแกให้หน่อย
เออบอกสิ
ไปรับนานเลย นานจะมา
เดี๋ยวต้มโอวัลตินให้ลูกสาวก่อนนะ
แม่ขอปลาบ้านหนึ่งตัวเนี่ย แม่ขาขอปลาวาฬหนึ่งตัว แม่ขอปลาวาฬหนึ่งตัวเนี่ยค่ะ ออนเดอร์นะห้าอัน
เดี๋ยวชงโอวัลตินรอให้มันอุ่นก่อนนะ นักล่าปลาวาฬของแท้ ตอนนี้ได้แล้วหนึ่งตัวจากพี่ตุลนะคะ คุณจะเอากี่ตัว พี่เรนโบว์อ้วนขอแล้ว <laughs> ให้แม่ประวานหน่อยค่ะไปเซ็นทรัลลาดนะคะ200ตัว <laughs> ระวังที่นอนเป็นรอยขาดนะ ระวังมันขาดที่นอนนะลิน อ้วนแม่แนนมา ลิน แม่แนนบุญปากมา
โอเค
สวัสดีค่ะหรือยังคุยกับแม่หน่อย
ขอบคุณนะคะแม่ปากสวัสดีจ้า
<laughs> แม่แนนบุญปาก
พี่เนียนบุญปากสวัสดีค่ะ
รีบพาคนมาเสียสุม
เรียบร้อยเอามากลับเบิ่งก่อน
เออมาแล้ว พี่อีกบ้าง เข้าไป
เอากินกับกินของเอา
กางเกงบรี
ลีคือเก่า
บรีคือเก่า
เอามาเลย โอ้โหกระทิง ตัวหนึ่ง
เก่งจังเลยขยันรีดให้พี่คิวด้วยน้องหลิน อย่าไปอาบน้ำเปิดเพลงร้องเพลงฉ่ำ
โอ๊ยเปิดก็เปิดอาบน้ำที่โอ้เบียดตายที่เป็นอยู่เดียว เปิดเพลงอย่างตอนนี้
ไม่ไม่บอไม่ไม่นะคะน้องชอบรีดผ้า
เอาพอแล้ว
เอาคือรีดเรียวแต่ตัวนี้
เรียบร้อย ครบ
<laughs> ครบเครื่องเตะ
อา อือพูน
เวอร์
พอไหมนะ
เลี้ยวไป
พอแล้วถอดออกซะ
ถอดติล่ะ
แม่เขามาว่าเป็นตัวเนี่ยเอ้ย
อันนี้หนูคุยกล้องหน้าหนูค่อยจำได้
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใครคะ
ไปไหน ไปยัง
เบเบ้อยู่ได้ปลาวาฬตัวเดียว
ทำไมเหม็นไหมอะไรอะ
หนูให้ปลาวาฬ
แม่เป็นก็กินพึ่งจี้เสร็จ
บอกว่ายั่วยั่ว แม่ขอปลาวาฬหนึ่งตัวค่ะ พี่เบนไปไหนอีก
ไปซื้อสำอางมาให้หนูไง
แล้วก็มาหาพี่เบน แล้วก็เดี๋ยวมา
นี่เอาไปตาก
ตากให้หน่อย
เขารู้จะเขาเอ้ยเสื้อที่ไหน
อยู่ในเรา วันนี้นะคะ พี่เบนไปซื้อของอยู่
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เออ
นะคะ
ไปซื้อของไว้แต่งหน้าให้หนูเลย
วันนี้ อยู่กับใครคะ เอ้าพี่ไม่อยู่ไปซื้อของหมดเลย
อยู่กับพี่เปรม
พี่เป็นไม่อยู่
อยู่กับหนู
ไม่เอา ให้พี่เป็นไปเลย ให้พี่เป็นไปเลย ไปเลย บอกให้บอกอีเป็นไปเลยก็ได้ครับ บอกเลย วันนี้พี่เบนไปเที่ยว
ไม่ได้ไปเที่ยวไปซื้อของ
เดี๋ยวเรามา
ซื้อของใช้
แล้วก็มา
ซื้อรองพื้นซื้อแต่งหน้า
แล้วก็เอาไว้ก่อนที่หลัง อันนี้ก็เอ้ยลืมซื้อกระเป๋าให้หน่อยเนาะ พี่เบนกระเป๋าพาย กระเป๋าพาย บอกว่าใส่ของ สวัสดีจ้า อยู่กับใครเอ่ย เหงาไหมครับ
มือหนูไปโดนอันนั้น โดนปุ่ม power
จ๊ะเอ๋ทุกค
มือไปโดนปุ่ม power เมื่อกี้มันล็อกมือเลยล็อก
น จ๊ะเอ๋ โอ้ยใครส่งมาให้ ขอบคุณพี่หนิงหนิงนะคะ
ฮะ
พี่หนิงหนิง
พี่หนิงหนิง
อืม อ๋อ รู้จักพี่หนิงหนิงอยู่นะคะ ติดต่อเลย จ้างงานให้หนูหน่อยสองงาน <laughs> พี่คะจ้างงานให้หนูเนี่ย เบ้นไปซื้อของให้อยู่ครับ พี่เบ้นคะ
อืมจะฝากซื้ออะไร
เอินไม่ผลจะมาหา
มันบอกเหรอ
นะ ใช่ ไม่ผลว่าจะซื้อเทียนมาให้ เทียนอันนี้ ขอบคุณหนูอินอุ้ยพี่ โอ้ย เจอทางงานแล้วค่ะทักทาย FC หน่อย
เปิด
มีอกไก่
ฉันจำน้ำพริกผิดคิดว่าน้ำพริกแต่เขาเป็นปลาสลิดแต่เขาเป็นปลากระพง น้ำพริกปลากระพงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาเอามาพี่บอกเอง
เอาบอกกะปิพี่เลย
เอามา
รู้เรื่องนี่ยังพี่เบนสั่งมาบอสอยู่ในกล่อง
เนี่ยก่อน
พี่วิว
จ้า
พี่วิวผิดอันใช่ไหม
ไม่พี่เบนซ์เราบอกผิดพี่เบนซ์หลงว่าน้ำพริก
พี่เบนก็บอกบางครั้งใช่ไหมก็บอกว่าปลากระพง
ออยที่พี่เบนสั่งมาใช่ไหมเนี่ยอยู่บนห้องค่ะ
อะไรนะอยู่บนห้องอยู่บนห้องอยู่ในห้องน้ำ
ใคร
ออยเนี่ยใช่ไหมคะ
อ๋อออยก็เห็นจริง
ออยพี่เบนสั่งมาบอกด้วย
แมนสั่งมาสั่งมา
โอเคเดี๋ยวหนูก็
ไว้ปากแห้งพี่เบน เอ้ยปากแห้ง
ขอบคุณรถไฟเร็ว
เอาให้เมื่อกี้อะ
ขอบคุณรถไฟก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะ พี่ซื้ออะไรค่ะว้าว บี้ อย่าส่งมาหลายของขวัญนะ
เอา
บายพี่กุ้งกิ่งสวัสดีจ้า ขอบคุณน้องมีนะคะ พี่กุ้งกิ่ง ขอปลาวาฬอีกหน่อยสองไอ้สองตัว
กุ้งกิ้งที่ไหน โอ้พี่กุ้งกิ้งจริงด้วย
เออเออ
เอาพี่กุ้งกิ้งจริงๆด้วยพี่จำได้
ขอบคุณนะครับที่ส่งกุหลาบมาให้ แล้วก็ นี่ เซ็กนะคะ ก็ทักมาหาเบนเลยแล้วก็ได้เลยครับ ถ้าฝากเสื้ออยู่ตลาดก็ได้เดี๋ยวให้เบนไปเอา โอเคค่ะ พี่น้ำฟ้าขอบคุณนะครับ
ใช่นะ พี่หนูแดงสวัสดีพี่หนูแดงด้วย
ไหนไม่เห็นหนูแดง ไม่เห็นหนูแดงเลย
มี
ไหนไม่เห็นหนูแดง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
นี่ไงเนี่ยพี่หนูแดงเห็นไหมเห็นยัง
ว่าเห็นแล้ว อย่าคุยคนหนูแดง
พี่หนูแดง
จะไปมึงดู
สวัสดีแม่ก้อยเร็ว
ขอบคุณนะคะแม่ก้อย
สวัสดี สวัสดีแม่ก้อย
โอ้ย
กดมั่ว
ขอบคุณอ้ายขอบคุณนะคะแม่แม่ตอนหนูโทรหา แม่แม่ อ๋อเดี๋ยวหนูขึ้นหาครับเดี๋ยวหนูโทรหา
นี่สวัสดีแม่แนนด้วยเร็วแม่แนน
ใคร
แม่แนนบุญปาก
บอกแล้ว
สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีจ้า พี่เสียง
แม่แนน
ไม่ได้สวัสดีจ้าเดี๋ยวหนูโทรหาใหม่ครับ พี่อยู่แดง พี่อยู่แดงค่ะ หนูขอหนูขึ้นได้ไหมอ่ะ หนูขอเรียนเชิญได้ไหม
พี่หนูแดงยังไม่เปิดกล้องพี่หนูแดงยังไม่ได้ไลฟ์มันเปิดไม่ได้
พี่อยู่แดงค่ะ พี่อยู่แดง พี่อยู่แดงอยู่ไหมอยู่ก็ ขึ้นไลฟ์เลยก็ได้ โอเค
อย่าพึ่ง
พี่เบนมาทำให้หนูหน่อย
พี่หนูแดงยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์
อ๋อ
ได้
โอเค พี่อยู่แดงสวัสดีจ้าทักทาย FC หน่อยค่ะ อ๋อ น้องอยู่ที่ไหนคะบอกหน่อยช่วยหน่อยได้ไหม ขอบคุณนะคะจุมีจุมี ขอบคุณ ใครวะ ขอบคุณนะคะ พี่ฝน ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่กุ้งกิ้งขอปลาวาฬหนึ่งตัว ขอบคุณนะคะ ที่ส่งมาให้กำลังใจให้หนูมากๆ ขอบคุณนะคะ แม่แม่ FC พี่กิ๊ก เอาออกตรงนี้ให้หน่อย
กดข้างบน
กดตรงไหนอะ
กดตรงสีขาวๆ นี่ไง อ่ะ
ขอบคุณนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ FC ขอบคุณ FC นะคะใน TikTok ขอบคุณพี่ฝนนะคะ ว้าย ใคร ใคร ว้าย พี่โบ พี่โบ สวัสดีจ้าพี่โบ ขอบคุณพี่โบนะครับ ส่งมาให้ ขอบคุณพี่โบนะครับ พี่โบ พี่โบ
พี่โบเหรอ
ไม่ใช่
บาลาโบแบบ
โบโบ ใช่ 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 สวัสดีจ้าพี่กุ้งกิ้ง ขอบคุณนะคะ ส่งกุหลาบมาให้ ขอบคุณมากๆ นะคะ พี่โบ สวัสดีจ้า พี่โบนี่นะ
รู้อยู่ พี่โบอยู่ขอนแก่น พี่ยังไม่เห็นพี่จิ๊กเห็นถอดเสื้อสิ มันก็ปลิวอีก
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเขาก็เห็นขี้โป้พี่จิ๊ก
<laughs> น่ารักไหมคะ
ใคร
อ๋อ ทักทาย FC หน่อยค่ะ พี่อยู่ไหนคะ ปทุม อ๋อ ปทุม โอเคครับ ปทุมธานีนะครับ อ๋อ อุ้ย
นี่เปรมมาดู ทักทายเปรมหน่อยเร็ว
ไม่ใช่เปรม
มีจริง
แบบท้ายมันตอแหล เจอกูแท้อีเปรม สัตว์ อีเปรม กูสิไล่อีเปรมเลยค่ะ เจอกัน
แล้วหนีอยู่กับพี่เปรมนะ เดี๋ยวพี่เปรมมาอยู่นี่เป็นเพื่อน
เรียนเชิญ
เป็นเพื่อน
เจอเนี่ยค่ะ ฮัลโหล
มีหยัง
มึงไปบ่
ฉันไปอยู่เป็นหมู่เธอไง
บ่ มึงไปเลย
ฉันบ่ไป เขาสิไปเดินสวนสัตว์ เธอสิไปอยู่ติ
กูบ่ไป มึงไปบ่
บ่ไป
ไป
อยากมีคนมาคุ้มพอเสร็จแล้ว
ฉันสิอยู่ห้องฉัน เธอก็อยู่ห้องเธอเลย
เออ ก็บ่ มึงอย่าไปเลย มึงไปเลย กูนับ 1 หา 10 แล้วกูสิบอกไอ้เบนขามเด้อ
ฉันสิอยู่ห้องฉัน ฉันบ่ไปนำเธอดอก
ไปโลด พี่ไอ้เปรม ว่าตบอยู่ยอสะบัง พี่ปอมแล้วยัง
ยัง
มึงไปบ่ กูถาม
ไป ไป ไปเบิดนั่นล่ะ
ไปโลด ฉันบ่ไป
เอ
มึงไปเลย
เอาฉันไปด่าตินี่
เออ
เรียนเชิญฉันไปด่าติ
เออ กูฮู้แล้ว อีเปรม
อะไร
ไม่
หัวละลิกละลี่
เออ แค่นี้ละ กูเอาเฮียง ตาหลุด
เฮ็ดได้ล่ะ
จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้า อีเปรม ตอนนี้อยู่กับเขา สวัสดีจ้า ทักทาย น้องกิกกี้ไปไหนนอนเล่นเกมครับ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่กิกกี้จะไปแล้ว พี่กิกกี้จะไปแล้วจ้า
ที่แต่งตัวอยู่ค่ะ
พี่กิกกี้เสร็จแล้วเรียบร้อยจะออกไปเมื่อกี้จะไปซื้อของ แล้วก็สำอางให้หนู หนูแต่งเอง สบายสบาย ขอบคุณ FC นะคะพอสบอสวัสดีจ้า พี่อยู่ไหนคะ อ๋อ โคราชบางกอก โอเคค่ะ พี่ พี่ พี่เรนโบว์สวัสดีจ้า ขอประวันหน่อย แม่แม่ขอประวันหน่อยค่ะหนึ่งตัว
บางกอกคิดกับบางนอกตั้งหลายศอกหลายวา
อันนี้เนี่ยเน็ตเข้าโรงแรมใช่ไหม
ไปอีเพชรมา
อยู่นี่ ดูหน่อยค่ะ ทักทาย FC หน่อยค่ะ ได้เลยอ๋อโอเค เอ้ย นอนเล่นค่ะโอ้ย ดูบ้าน โอเคค่ะแป๊บ
ยิ้มเลย
แป๊บ
ง่วงแล้ว ขอบคุณ
เอาพี่ของจริง
พี่เรนโบว์
โอ้ยพี่ดิโบ ลืมข่าว เอาเสื่อม
เสื่อมแล้ว แม่แม่เดี๋ยวน้องหลินจะนอนอยู่ห้องเนาะจะนอนเล่นอยู่ห้อง เพราะว่า สงสารน้องไม่อยากให้น้องไปเดินนะมันมักปวดขา นางชอบบ่นปวดขา
นี่โอวันติน
บ๊ายบายนะคะ
ฝากซื้อ